ครับ สวัสดีครับผมชื่อนายกิติพัฒน์ คำถาเครือครับ สำเร็จการศึกษาจากคณะนิติศาสตร์เป็นบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ2ครับ รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ภาคภูมิใจในความสำเร็จของตัวเองในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ ขอขอบคุณคุณพ่อ คุณแม่ พี่ชาย อาจารย์ในคณะและแฟนครับ ที่คอยสนับสนุนและ ให้คำแนะนำและให้กำลังใจอยู่เสมอครับในการเรียน แรงบันดาลใจที่ทำให้มาศึกษาในสาขานิติศาสตร์นะครับ ด้วยความที่ทางครอบครัวสำเร็จการศึกษาจาก สาขานิติศาสตร์กันหมดทุกคนนะครับ แรงก็เลยได้รับแรงบันดาลใจจาก ตรงนี้มาบางส่วนครับ แต่ในทางครอบครัวก็ไม่ได้บังคับให้มาเรียนสาขานี้แต่อย่างใดแต่ ผมเลือกที่จะมาเรียนในสาขานี้เองครับ เพราะว่ารักในความยุติธรรม การบริหารเวลาการจัดการตัวเองจนได้เป็นบัณฑิตเกียรตินิยมเนี่ยครับ ต้องขอบอกก่อนว่าในส่วนนี้ แต่ละคนก็มีการจัดการบริหารเวลาที่มันไม่เหมือนกัน บางคนถนัดอีกแบบนึง แต่ว่าในส่วนของผมนี้อย่างแรกคือต้องพักผ่อนให้เพียงพอก่อนครับ ก่อนที่จะไปอ่านหนังสือหรือทำกิจกรรมอื่นใดๆ หากนอนไม่พอผมก็พยายามจะ พักผ่อนให้เพียงพอให้มันครบ8ชั่วโมง แล้วก็ แล้วค่อยตื่นมาอ่านหนังสือในส่วนของวิธีการอ่านหนังสือของผมก็คือ อ่านให้ได้ทุกวันครับ จะมากจะน้อยก็ขอให้ได้อ่านทุกวัน เพื่อที่มันจะ ได้ค่อยๆทำความเข้าใจไปเรื่อยๆ จนถึงเวลาสอบเราก็จะจำแล้วก็ทำความเข้าใจ กับมันได้เองครับ แบ่งเวลาไปออกกำลังกายบ้าง ว่ายน้ำเล่นแบดมินตัน เล่นเกมคลายเครียดกับเพื่อนๆบ้างครับ ให้สมองมันได้ผ่อนคลายอยู่เสมอครับ แล้วก็ที่สำคัญคือห้ามอ่านหามรุ่งหามค่ำครับ มันจะทำให้เราเบลอในเวลาเรียนด้วย แล้วก็ในเวลาที่ไปสอบด้วยครับในขณะนี้ครับก็กำลังศึกษาต่ออยู่ที่สำนักอบรมกฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภาในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ แล้วก็ในตอนนี้และในอนาคตอันใกล้ก็จะสอบเข้าทำงานตรงตามสายที่เรียนต่อไปครับ ขอเชิญชวนน้องๆทุกคนนะครับที่ สนใจในกฎหมายหรือสนใจในคณะนิติศาสตร์นะครับ ก็ฝากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรไว้ในให้ท่านพิจารณา เข้ามาเรียนได้เลยครับ อาจารย์ใจดีทุกคนครับ